บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรท่องไปกลางฟ้า ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน ฝันก็ฝันว่าโลกพิสุทธิ์มาเลืองมาลาง โอยามนี้เราวีแดงแสงโรยรา สักกุณาเจ้าบินตัดฟ้าสู่รังบินไปเถิดเจ้านกน้องไอ้ดูน่าชัง ตราบชีพยางชีวิตเจ้าก็ต้องบิน บิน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 ไป บินไปบินไปเหมือนใจนี้ เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจดิน แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินตายังจ้องมองทาง บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทางมุ่งไปเถิดสุดขอบฟ้าลางลาง โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้าอย่างเดิน บิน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 ไป บินไปบินไปเหมือนใจนี้ เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจดิน แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินตายังจ้องมองทาง บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทางมุ่งไปเถิดสุดขอบฟ้าลางลาง โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้ายังเดิน โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้ายังเดิน
ครับทีมงาน คนหรือเปล่าครับ
ท่องเที่ยวภูกระดึง
ครับ
มาทั้งหมด9 คน 10 คนเราก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่ที่เราต้องการ
ครับ ครับ
ท่องเที่ยวในวันนี้แล้วนะครับ
ครับผม
สำหรับเรามาทั้งหมด3 วัน
<laughs>
เราก็ได้มาถึงสถานที่ เราได้โดยสวัสดิภาพ
ครับ
เราเดินทางมาทั้งหมดก็9 ชั่วโมง
ครับ
อันนี้เราก็กำลังเตรียมสัมภาระที่จะเดินทางขึ้นภูกระดึง
ครับ ครับ
เพื่อ สู่ โลกท่องเที่ยวของพวกเราทุกคน
มากี่คนครับแนะนำเลยครับ
มาทั้งหมด
ทีมงาน
9 คน
ครับ
ทีมงาน9 คน
ครับ
ประกอบด้วย
คุณ
1
เดี๋ยวผมจับลองนู้นนะ
ครับ
เบิ้ม
ยาม
โคราช
เอาตัวเองก่อนเลยครับเอาตัวเองก่อนเลยครับ
2 ปุ้ยสนม
เออ
3จอยจอนแหล
เออ
4ต้อมเออเหลอ
ผมครับเออ
5เจ๋งเกิกเลิก
โอ้
บู้ ผู้น่ารัก
สู้ไหมครับสู้ไหมครับ
7เป็นต่อ
สู้ไหมครับสู้ไหมครับ
8
เออ
ไฮคิวอิว
สุดท้าย อะไร
9
สู้ไหมสู้ไหม
เพื่อนชื่ออะไร
พี่หยกครับ
9ในหยกทอง
เออ 1 2 3
ลง
สู้เออ เอาพิธีกรด้วย
พิธีกรรับโทรศัพท์อยู่ครับ
เอาพิธีกรชั่วคราวปุ๊
โอ้
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ขึ้นเราจะขึ้นเลย
ตอนนี้เราขึ้นภูกระดึงก็ประมาณ 9:09 นาทีนะครับ
ครับ
เราก็จะนำพวกพี่ๆของเรา
เราจะเริ่มต้นแล้วฮะ
เริ่มต้นของเราที่สวรรค์ในหมอกดอกไม้งาม เรารักภูกระดึง ตอนนี้เรา ก็จะ
ตอนนี้เราไปกันกี่ชีวิตครับ10ใช่ไหม
10
10ไหม 10 ไม่รู้ว่า
10ชีวิตครับ พิธีกรด้วย
ฮะ
ผมครับผม
มา
อันนี้เป็นสัมภาระของ
ใครมาช่วยรายงานตัวด้วยครับ
วันนี้ใครมาครับมาช่วยรายงานตัวด้วยครับ
รายงานตัวด้วยครับ
ครับ
โอ้ย ทำไมพิงเสาอะครับคนข้างหน้าครับ ยังไม่ถึง29เลย
ตอนนี้เราก็จะได้ทดสอบสมรรถภาพของพี่ๆแต่ละคนกันนะครับ
ครับ
งั้นจับกล้องตามผมมาเลยครับ
สวรรค์ในหมอกครับ
นี่กลุ่ม สนมทัวร์ภูกระดึง ได้เดินทาง มาประมาณ5 กิโลถึง
2 กิโล
2 กิโล2 กิโล2 กิโลครับเขาตำแหก
700 เมตรเหรอ
700เหรอ
นี่เรา
บ้าเปล่า
ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
700ครับ
เราได้กี่เปอร์เซ็นต์ของระยะทางทั้งหมด
700ได้ประมาณ 20% ครับได้ประมาณ
ไม่ถึงแล้ว
15% ครับ
10% 10%
ก็ตอนนี้เราก็พักดื่มน้ำดื่มท่า
เป็นไงบ้างครับ
ก่อนที่เราจะไปสำรวจป่า
อาการเป็นไงบ้าง
ต่อไป
อา
อาการทุกคนก็หอบแหกๆแล้วก็แต่ละคนเหงื่อหายหายห้อย
น้ำหน้าไหลครับน้ำหน้าไหลครับ
ต้องถามผู้มีประสบการณ์ครับ ทำไมคุณถึงมาเหนื่อยครั้งที่สองอะครับ คุณไม่รู้ไงว่าครั้งแรกมันก็เหนื่อยแล้วผมชอบความลำบาก
ที่3
คุณชอบอะไรบาดนะคุณ ทำไมคุณถึงมา
แล้วคุณมาทำไมครับ
ผมโดนชวนมาครับ
แล้วคุณชวนผมทำไมครับ
ผมก็เลยชวนต่อๆกันมาครับ
แล้วคุณอยากได้เพื่อนอย่างผมมาทำไม
ทำแขกทำแขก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 
คนนี้ครับ VIP ของเราครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ต้องจัดนะเสียเยอะ
เหนื่อยมากเลย
เป็นไงครับ
คิดมากเลยคิดมากเลย
เหนื่อยสุดๆเลยค่ะ
คิดว่าจะไป
ไปรอดไหม
ได้อีกยาวไหมฮะ
คงอีกแค่500 เมตรก็จะพักแล้วค่ะ
<laughs> มาดูคนนี้ดีกว่าครับ คนนี้ครับเห็นแต่หลังครับ เห็นแผ่นหลังก็รู้แล้วครับว่าเป็นใคร
ที่ประเทศไทยครับ
ไม่รู้เขาว่าใคร
คุณคือใครครับ
คุณคือนักเดินทาง
เด็กบ้านลำแหม่งครับ
บ้านละแม่งครับ
มาในไหน มาทำไมนั่นนี่นะต้องมาเดินอย่างนี้
แล้วคุณ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยนะ ได้นะ สู้ไหวนะ ตอนนี้ก็ ขึ้นมาได้เกือบจะครึ่งทางแล้วครับ ตอนนี้อยู่ความสูงที่ประมาณ 500 เมตร ระยะทางประมาณ2 กิโลครึ่งฮะ
วัดจากระดับน้ำทะเลประมาณ600
หนทางข้างหน้าลาดชันมาก แต่เราจะมีบันได มีราวให้จับนะฮะ
เราจับเราครับ
ราวจับราวตอนนี้ฮะ
จับเราครับ
คุณรู้เป็นไงสบายดี
สบายดีครับ
ยังไหวนะ
ไหวครับ สบายเลยครับ
นี่ครับหนทางอยู่ข้างหน้าฮะ เราต้องฝ่าฟันไปให้ถึงครับ เป็นอะไรที่ง่ายมากครับ เราไม่บ่นนะฮะ เราไม่บ่นนะ
ไม่บ่นไม่เสียพลังงานครับ
ครับ คุณผู้ ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ฮะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ครับ ครั้งแรกไม่ได้ขึ้น ครั้งที่2ขึ้นเต็มเปี่ยมเลย
โอ้โห
ครั้งที่3ก็นี่ครับ
ครับ
สบาย ครั้งแรกมาเจอทาก
ครับ
ไม่กล้าขึ้น
ฮะคุณนิวครั้งที่เท่าไหร่เนี่ย
ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง
จ้ะ
แล้วจะมีครั้งที่สองหรือเปล่า
น่าจะไม่มี
<laughs>